ฮ้อนขนาดเลย นาง ตาลอ่อน พรมยังบ่จักอันนี้ ไม่ สี่สิบบาท นางคำเสาห้าสิบบาท นาง นางสาวจุฬารัตน์ แสงพรมห้าสิบบาท แล้วพระอินทร์นี่สิมาให้โกนนั่นเลย นางไก่แก้วบอกก้อนกัน ยี่สิบบาท ซัสพลแพงเผายี่สิบบาท โฮมมีเพชรดีคาย ยี่สี่สิบบาท วุฒิไซแพงเผา สี่สิบบาท เกวลินทองสง่ายี่สิบบาท นายประจักษ์สุทองห้าสิบบาท นางลาวันสุทองห้าสิบบาทผัวกับเมียเพิ่น แม่สมพินปสุนิงสี่สิบบาท โอ้ยเจ็บหลัง ใครเนี่ย ไม่ผู้ไม่ประสงค์ออกนามเงินเหรียญ ต้องนับ โอ้โห สอง สี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก สิบเก้าบาทโอ้เศร้าเก้าบาทโอ้ยตายห่า <laughs> ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม <coughs> ยี่สิบบาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม ยี่สิบบาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม ยี่เออสี่สิบบาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม หนึ่งร้อยบาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม ยี่สิบบาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนามยี่สิบบาทนะ ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม หนึ่งร้อยบาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนามยี่สิบบาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนามยี่สิบบาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนามห้าสิบบาท ปนกันเลย ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม หกสิบบาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม สี่สิบบาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนามยี่สิบบาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม เยอะ สี่หกสิบบาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนามหนึ่งร้อยบาท ยายสุธรรมา พรหมบุตรหนึ่งร้อยบาท นายภูนทรัพย์ สุทองห้าสิบบาท นางสาวสาลินี ป้า เขียนถึงสี่ศูนย์ห้าศูนย์ ปัจจัยห้าสิบบาท ตกใจเพิ่นเลยว่าเขาบริจาคถึงสี่ สี่พันห้าสิบบาท นางอ่อนแก้วไสยพรห้าสิบบาท นางอ่อนแก้วไสยพรห้าสิบบาท เอาผู้เดียวเลยว่าแล้วเนี่ย ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม สี่สิบบาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม สี่สิบบาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนามหนึ่งร้อยบาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม ห้าสิบบาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม หนึ่งร้อยบาท โอ้ ไปมา ผู้ไม่ประสงค์โอมออกมีอยู่นางสาวณ นิสาพวงนาค ห้าสิบบาท นายสมพรพวงนาค สี่สิบบาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม ยี่สิบบาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม ยี่สิบบาท ใครมา ผู้มานางสาวขวัญ นิชา ลาพันกูลยี่สิบบาท แม่ใสแพงเผาหนึ่งร้อยบาท เป็นเอาหายว่านี้ซองพิเศษ ต่อไปเราก็นับจำนวนปัจจัยที่แกะซอง นับใบร้อยก่อน ใบร้อย อีสานเขียวจะเยอะหน่อย ใบห้าสิบแยก ต่างหาก ใบร้อย หมดตี้ ใบร้อย ใบร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปด ใบร้อยได้แปดใบ แปดใบ ใบห้าสิบใส่สี่ใบ เป็นพันหนึ่ง ใบห้าสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ร้อย ใบยี่สิบ ร้อย หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง ห้า สอง สาม สี่ ห้า สอง ห้า สี่ ยี่สิบสี่ก็เป็น หนึ่ง สองสามสี่ หนึ่งพัน พันห้า หก สองพันสองพันสาม สองพันสี่ สองพันสี่ห้าสิบห้าสิบ สิบ สอง สองพัน สองพันสี่ หกสิบ หก หกสิบ สองพันสี่หกสิบหกบาท ปัจจัยทั้งหมดก็ได้สองพันสี่ หกสิบหกบาท ก็จะ